ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ ดึกๆก็จะคึกหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่ทุ่มอะไร ไหนดูสิสี่ทุ่มยี่สิบสี่ค่ะทุกคน เราก็กินดึกมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทุกคนฟ้าจะมารีวิวขนมในเซเว่นนั่นเองค่ะ อุ้ยแกวันนี้ฉันกินดึกมากแม่กินเยอะมากมากนะคะ แถมแบบช่วงนี้คือไม่คุมการกินไม่คุมน้ำหนักไม่กล้าชั่งน้ำหนักแล้วตอนนี้ทางนี้ทางนั้นนะคะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยลดน้ำหนักทีเดียวไงเอออ่ะวันนี้ทุกคนฟ้าจะมารีวิวของกินในเซเว่นใช่ไหมคะก็คือขนมที่ไม่มีชูรสค่ะใดๆก็ตามแต่ก็คือได้หมดมีชูรสก็คือนัวไม่มีชูรสก็คือก็นัวได้เหมือนกันนะจ๊ะอันนี้ก็ค่ะทุกคนมาชิตะแปลว่าอร่อยค่ะสาหร่ายมาชิตะนั่นเองนะทุกคนซึ่งอันนี้นะคะเป็นรสพิซซ่าซีฟู้ดค่ะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เขาไม่ใส่ผงชูรสนั่นเองนะคะแถมแถมแถมสไตล์อิตาเลียนแท้ๆเลยนะคะเอาล่ะทุกคนฟ้าอยากจะลองชิมรสชาติดูนะคะว่ารสชาติเขาจะเหมือนพิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆหรือเปล่านะคะถามว่าเคยกินพิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆหรือเปล่าก็คือไม่ไม่เคยกินแต่เราก็เคยกินพิซซ่าของไทยนะคะ <laughs> ก็ภูมิใจว่ากินเก่งเอออาชีก อืมดมรสชาตินะคะก็คือเป็นกลิ่นสาหร่ายทอดเลย จำนวนชิ้นก็ประมาณนี้นะคะก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นถ้วนค่ะยี่สิบบาทหกชิ้นถ้วนจ้ะเอาล่ะ ซิมเบิงเดนี่เลย ชิมค่ะ รสชาติก็จะเป็นแบบนัวๆกรอบๆหอมๆนะคะแล้วมีกลิ่นของมะเขือเทศเนาะ กลิ่นมะเขือเทศอ่ะอืม อืม
คือเมื่อกี้ก็เซ็งมากแม่ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือตัวฟ้าเองอะ่ะก็ใช้แบตกล้องเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก่อนที่จะถ่ายคลิปเนาะ เวลาในการถ่ายคลิปของฟ้าก็คือ ปกติแล้วมันสามารถถ่ายได้นานมากกว่านี้ไง เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมา แบตกล้องหมดไอ้แล้วก็นั่งคิดว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะถ่ายคลิปเราก็เช็คแบตกล้องเรียบร้อยแล้วนะ นู่นนี่นั่นก็คือแบบอ่ะเรียบร้อยพร้อมถ่าย แบตกล้องเสื่อมเหรอจ๊ะ จะเสียตังค์ซื้อแบตกล้องไม่ได้แล้วนะลูก สู้ๆแบตกล้องสู้ๆแบตกล้องจะเสื่อมแล้วหนึ่งนะคะมานัวกับสาหร่ายต่อดีกว่าเนาะ
อืมอร่อย เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม โพ เสียงโพซึ่งวันนี้ เอ๊ะ วันนี้วันที่หนึ่ง จริงๆแล้วพลุมันต้องจุดเมื่อคืน แล้วมาจุดอะไรตอนนี้ <laughs> แต่ใดๆก็ตามแต่แล้วก็คือกินอยู่ <laughs> กินอยู่เลยนะคะ กินอยู่เลย เอาล่ะทุกคนชิ้นสุดท้ายแล้ว สาหร่ายมาชิตะนะคะ ขอพูดรสชาติสรุปโดยรวมเลยนะว่า เออเมื่อกินได้แบบเพลินๆ อร่อยอร่อยนัวๆเลยนะคะ แต่ว่าถามว่ามันเป็นแบบรสชาติพิซซ่าเลยไหมก็คือมันไม่ได้แบบรสชาติพิซซ่าแบบพิซซ่าจ๋าขนาดนั้น คือกลิ่นอะทุกคน ถ้าฟาแบบกินมานะ เมื่อกินเนี่ยเลย คือแบบเหมือนกินมะเขือเทศมาก เอาล่ะทุกคนถ้าใครอยากจะลองซื้อรับทานดูนะคะ แบบขำๆอะไรเงี้ยราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองก็หาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญของทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย